ทยอยเก็บของวิษณุประกาศวางมือทางการเมืองแล้ว ปิดประตูการเมืองวิษณุพอแล้วเผยเคยมีคนชวนแต่ตนเปิดพุงโชว์จากฟอกไตติดปัญหาสุขภาพย้ำเส้นทางกลับบ้านพักผ่อนเลี้ยงหลานไปเป็นประธานกรรมการบริษัท วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายกล่าวถึงกรณีที่ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยทยอยขนของออกจากห้องทำงานของรองนายกรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ช่วยรวมถึงคณะทำงานของตนก็ได้ทยอยขนของออกเช่นเดียวกันในช่วงบ่ายที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวถามว่าเก็บของแบบนี้แล้วไปแน่นอนใช่ไหมนายวิษณุกล่าวว่าอ้าวไปสิครับไปแน่นอน แต่ขนยังไม่หมดต้องขนอีกหลายรอบ เมื่อถูกถามว่าหลังจากนี้จะทำอะไรนายวิษณุบอกว่าหนึ่งอยู่บ้านพักผ่อนข้อที่สองเล่นกับหลานด้วยความสุขมากส่วนตัวเคยเว้นแบบนี้มาแล้วหนหนึ่งแต่ตอนนั้นไม่ได้มีความสุขเท่านี้เพราะไม่มีหลานข้อที่สามเขียนหนังสือสอนหนังสือและข้อที่สี่อาจเข้าไปเป็นประธาน กรรมการบริษัทต่างๆเพื่อจะมีรายได้พร้อมที่จะเป็นขณะที่ตอนนี้ก็ยังเป็นกฤษฎีกาและราชบัณฑิตอยู่ เมื่อถูกถามว่าแล้วงานทางการเมืองจบแล้วหรือยังนายวิษณุตอบทันทีว่าไม่มีไม่มีอะไรทำจบแล้วแต่ส่วนตัวก็คิดแบบนี้ตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่อีกแปดปีถัดมา ก็มีเหตุให้ตนกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีเหตุให้กลับมาแล้ว เพราะตนเองมีปัญหาสุขภาพแทรกเข้ามาด้วย ใครมาชวนที่ไหนผมจะเปิดพุงที่ต้องรักษาอาการป่วยจากการฟอกไตให้ดูทันที ส่วนหลังจากที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วจะส่งมอบงานด้านกฎหมายให้หรือไม่นั้นนายวิษณุตอบว่าไม่มีแล้วผมจะส่งมอบให้ใครไม่รู้ว่าคณะรัฐมนตรีใหม่จะแถลงนโยบายในตอนนั้นตนก็พ้นจากวาระไปแล้วแถลงนโยบายเสร็จก็จะต้องประชุมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ซึ่งตอนนั้นตนเองก็จะพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว โดยการประชุมคณะรัฐมนตรีก็จะเป็นการแบ่งงานเพราะว่าการแบ่งงานก็เป็นการบริหารราชการแผ่นดินชนิดหนึ่ง ตอนนั้นก็คงไม่ได้อยู่มอบแล้วพร้อมบอกว่าไม่มีอะไรจะมอบแล้วหลังจากนี้รองนายกใหม่ก็มาดูสถานที่ทำงานเลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาห้องไหน ส่วนรถหลวงหรือรถประจำตำแหน่งตนจะส่งมอบให้ในวันสุดท้ายหลังหมดวาระตอนนี้ยังไม่หมดวาระจึงขอใช้รถหลวงก่อน เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าครั้งนี้จะเป็นการปิดประตูทางการเมืองเลยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าใช่ครับพร้อมแซวแซวผู้สื่อข่าวถามกลับว่าคุณจะเอาผมไปสาบานที่ไหนเดี๋ยวผมเปิดพุงโชว์ เพราะที่ผ่านมาเคยมีคนมาทาบทามโดยพูดทีเล่นทีจริง ผมก็ได้ชี้แจงเรื่องสุขภาพและได้เปิดเรื่องพุงโชว์ไปแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามย้ำว่าคนที่มาชวนใช่เพื่อไทยหรือไม่รองนายกวิษณุปฏิเสธที่จะตอบคำถามดังกล่าวโดยบอกว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจ